สุดๆค่ะ วันนี้ขอมาในโหมดภูมิใจหนักมาก เพราะว่าทีมสาวไทยของเราได้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกที่ทำให้ FIVB ถึงกับต้องยกนิ้วให้ ผู้บรรยาย FIVB พูดออกมาชัดๆว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคือดีที่สุดในโลก โอ้โห เอาละสิ สะเทือนสถานไปทั้งวงการ ใครจะแซะก็แซะไป เรานี่แหละสุดยอดที่สุดในโลก ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comments Channel สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Comment Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและแอดมินด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะ มาคุยกันถึงความดีใจความปลาบปลื้มที่เรายังพูดกันอยู่เลยเนาะ โอ้โห คุณผู้ชม ใครได้ดูแมตช์ไทยกับเนเธอร์แลนด์บ้างคะ นี่แหละคือไฮไลท์แบบเดือดจัดๆ เล่นกันถึง ห้า เซต หัวใจจะวายกันเลยทีเดียวอ่ะ